สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่อง Bualuck154 ก็มาอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คงไม่ ต่างอะไรกับเรื่องของความคิดนะคะปลดล็อกชีวิตความคิดใหม่ๆนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่แม่หมอก็กำลังพัฒนาในเรื่องของความคิดมีความคิดแตกต่างหาทางทำธุรกิจที่เพื่อจะเพิ่มยอดสร้างรายได้ให้กับตัวเองอยู่นะคะเลยนำเสนอให้กับท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ คิดตามต่างตามไปด้วยนะคะว่า ถ้าเราจะคิดต่างในมุมมองในแง่มุมต่างๆนั้นเราพอที่จะทำให้สามารถรวยได้ไหมบางคนแม้จะคิดต่างมากมากสักแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราไม่มีความพยายามแล้วไม่มีการเริ่มต้นและไม่มีการกระทำมันก็ได้แต่คิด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 มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้แต่ของแม่หมอเมื่อมีความคิดแล้วก็ลงมือทำแต่มันจะทำแบบประมาณว่า ในลักษณะของค่อยเป็นค่อยไปหรือในลักษณะของการที่ว่าสร้าง ในธุรกิจที่เราพอจะทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนลงอะไรมากมายในเพราะว่าเรายังไม่มีเงินทองมากมายที่จะไปสร้างธุรกิจที่มันเป็นอะไรที่ใหญ่โตแต่เราเริ่มต้นในจุดเล็กๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของคิดต่างสร้างได้ใหม่ซึ่งเป็นหนังสือเช่นเดียวกันที่แม่หมอบอกว่าลาออกซะถ้าอยากรวยสำหรับคนงานประจำนะคะแต่คนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่นำไปสู่ความคิดต่างในเรื่องที่ทำธุรกิจเก่าๆอยู่เพื่อหาธุรกิจใหม่แล้วก็มีความคิดมุมมองต่างๆทำให้ธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นมากกว่าเดิมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเราจะมาเริ่มกันที่โรงงานผลิตสินค้าแห่งหนึ่งประสบปัญหาความไม่สมบูรณ์ของระบบสายพานทำให้บางครั้งมีเกิดความผิดพลาดในการส่งสินค้าถึงมือลูกค้าโดยที่ข้างในกล่องว่างเปล่าพวกเขาจึงต้องว่าจ้างบริษัทวิศวกรชั้นนำมาติดตั้งเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อตรวจหากล่องที่เผลอไผลไม่ได้บรรจุสินค้าลงไปแน่นอนว่าค่าเครื่องเอ็กซเรย์ที่ต้องจ่ายนั้นมีราคาแพงมากในขณะที่โรงงานอีกแห่งก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันแต่พวกเขาแค่เอาพัดลมตัวใหญ่ๆมาตั้งไว้ข้างๆสายพานลำเลียงกล่อง ลมที่พัดแรงนั้นพอที่จะทำให้กล่องปลิวตกไปเองอย่างง่ายดายไม่เพียงแวดวงธุรกิจเท่านั้นเพราะในทุกสาขาอาชีพต่างก็มีความพึ่งพาความคิดสร้างสรรค์ด้วยกันทั้งสิ้นแต่หลายคนอาจจะเกิดคำถามว่าถ้าเช่นนั้นแล้วเราจะสร้างความคิดสร้างสรรค์ขึ้นในชีวิตของเราได้อย่างไรจำเป็นไหมว่าเราต้องเป็นคนฉลาดปราดเปรื่องหรือท่องไปทำอะไรหลุดโลกเพื่อให้มีแรงบันดาลใจใหม่ๆตลอดเวลา โทมัส อัลวา เอดิสัน คนที่มีผลงานประดิษฐ์จำนวนมากมายมหาศาลเกินจดจำไหว ได้เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า ความคิดสร้างสรรค์ต้องอาศัยความอุตสาหะพยายาม เพราะงานสร้างสรรค์นั้นเป็นงานที่เกิดจากหยาดเหงื่อถึง 90% แต่ได้มาจากแรงดลใจอีกเพียงแค่ 10% เท่านั้น องค์การนาซาเคยมีการศึกษาเรื่องความคิดสร้างสรรค์ โดยการทดสอบเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปีจำนวน 160,000 คน และติดตามทดสอบเด็กกลุ่มนี้ไปจนถึงอายุ 15 พบว่าเด็กอายุน้อยกว่า 5 ปีมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ระดับร้อยละ 98 เด็กอายุ 10 ปีมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ระดับร้อยละ 30 ในขณะที่เด็กอายุ 15 ปีมีความคิดสร้างสรรค์อยู่ระดับร้อยละ 12 และในผู้ใหญ่ความคิดสร้างสรรค์ก็ลดลงไปเหลือแค่ในระดับร้อยละ 2 เท่านั้น ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนข้อเท็จจริงบางอย่าง เกี่ยวกับอุปสรรคทางความคิดสร้างสรรค์ของคนเรา บางครั้งการที่เราปล่อยให้ชีวิตประจำวันอันจำเจความเชื่อที่ผิดๆหรือการไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองคิดอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆและการถูกจำกัดด้วยเหตุผลต่างๆตามที่เราสะสมมาในแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านไป ล้วนแล้วแต่เป็นการทำลายความคิดสร้างสรรค์ลงได้ทั้งสิ้น เหมือนกับที่เราคงเคยได้ยินจนชินหูว่ามีใครหลายคนชอบบ่นกับ นักว่าไม่รู้จะออกไปทำธุรกิจอะไรดีจะขายอะไรก็มีคนทำขายเสียหมดแล้วจะลงทุนทำอะไรก็มีเจ้าตลาดจนไม่อาจหารไปต่อกรได้แต่ทำไมไม่ลองทบทวนจากสิ่งรอบตัวดูบ้างว่าการแก้ปัญหาของธรรมชาตินี่เองที่เป็นครูสอนเราได้อย่างน่าอัศจรรย์เมื่อมนุษย์เห็นปลาว่ายน้ำได้ดีเพราะมีรูปร่างที่มีแรงเสียดทานน้อยกลายเป็นที่มาของรูปร่างเรือเพื่อให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น หรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆรอบตัวเราใช่หรือไม่ว่าเกิดจากการเชื่อมโยงเอาสิ่งที่มีประโยชน์มาผนวกเข้าไว้ด้วยกันเช่นหมวกที่ติดใบพัดระบายอากาศแว่นตาที่รวมเอาระบบ Google ไว้ด้วยกันโทรศัพท์ในปัจจุบันที่สามารถใช้งานได้สารพัดทั้งถ่ายรูปรับส่งเอกสารดูทีวีได้วัดการเต้นของหัวใจใช้เป็นไฟฉายแทนกระเป๋าสตางค์เวลาต้องจ่ายค่าสินค้าหรือบริการต่างๆก็ยังได้ หรือรถที่บวกกับเรือทำให้วิ่งได้ทั้งบนบกและในน้ำถ้าแถมเครื่องบินเข้าไปอีกด้วยก็คงกลายเป็นพาหนะสารพัดประโยชน์ไปในพริบตา การเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้ากันนี่เองที่ทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาไม่รู้จักจบเหมือนกับที่บริษัท เบลเฮาส์ฟาร์มผู้ผลิตแครอทรายใหญ่ ของสหรัฐอเมริกาประสบกับปัญหายอดขายลดลง ทั้งๆที่ผู้คนในโลกยุคใหม่ต่างให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้นและใครๆก็รู้กันทั้งนั้นว่าเจ้าแท่งสีส้มนี้อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารมหาศาลขนาดไหน โจทย์ที่ผู้ประกอบการพยายามไขปริศนาจึงมีอยู่ว่าทำอย่างไรให้ผู้บริโภคหันมาซื้อหาแครอทติดมือกลับไปเป็นอาหารที่บ้านให้มากขึ้นพวกเขาออกสำรวจตลาดแล้วพบประเด็นปัญหาข้อแรกก็คือการที่ผู้บริโภคมักเก็บแครอทไว้ที่ลิ้นชักชั้นล่างสุดของตู้เย็นและคนเดียวในบ้านที่จะเปิดลิ้นชักนี้ก็มีแต่คุณแม่บ้านเท่านั้นคำถามที่ตามมาก็คือทำอย่างไรให้สมาชิกคนอื่นๆในบ้านเช่นคุณพ่อหรือคุณลูกๆจะหันมาสนใจก้มลงมองลิ้นชักล่างนี้ของตู้เย็นกันบ้างสิ่งที่พวกเขาค้นพบก็คือแรงจูงใจของสมาชิกในบ้านที่ไม่ใช่คุณแม่จะมีมากขึ้นถ้าอาหารนั้นๆเป็นแจ็คฟรุตหรืออาหารขยะเช่นพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆที่พวกเขาคุ้นเคยหรือร้องหาความอร่อยมากกว่าสุขภาพเวลานั่งดูทีวีด้วยกันนั่นเองนั่นเป็นที่มาของการปฏิวัติรูปแบบใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเปลี่ยนแปลงมันใหม่หมดตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ที่ทำเป็นสีสันสดใสเหมือนห่อขนม ตั้งชื่อมันว่า Baby Carrot ที่ชวนให้รับประทานยิ่งขึ้นและฟังดูน่าสนุกมากกว่าจะต้องฝืนใจกินของดีมีประโยชน์รวมทั้งเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของการจัดวางสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยการย้ายมันออกไปจากดงผักสารพัดไปอยู่รวมกับพวกของขบเคี้ยวแสนอร่อยของพวกขนมกินเล่นมีการเพิ่มบูธจำหน่ายแยกตัวออกมาต่างหากเลียนแบบการทำตลาดของพวก snack ต่างๆทั้งในร้านค้าปลีกและในโรงอาหารตามโรงเรียนทั่วไปไม่น่าเชื่อว่าแค่3 เดือนให้หลังพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือ Baby Carrot เริ่มกลายเป็นสินค้าที่มีคนซื้อติดมือเข้าไปนั่งทางระหว่างชมภาพยนตร์ดูคอนเสิร์ตหรือติดมือไว้ทานเล่นระหว่างการท่องเที่ยวพักผ่อนเดินทางไกลเด็กระดับต่ำกว่าวัยรุ่นตอนปลายเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อพืชเจ้าแห่งเบต้าแคโรทีนนี้ว่ามันเป็นของกินเล่นและยอมให้คุณแม่เปลี่ยนยี่ห้อของขนมที่ต้องซื้อติดบ้านจากของเดิมๆมาเป็นเจ้านี้แทนแน่นอนว่ายอดขายของแครอทเจ้านี้พุ่งสูงขึ้น50 ล้านเหรียญในช่วงเวลาไม่นานหลังจากนั้น นักการตลาดหยิบยกกรณีศึกษาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยเสมอในยามที่พวกเขาต้องอยากอธิบายปรากฏการณ์ของกลไกตลาดมหัศจรรย์บางคนนิยามคำเรียกขานเรื่องนี้ว่า Game Changing Idea Innovation หรือนวัตกรรมไอเดียเปลี่ยนเกมธุรกิจซึ่งเปรียบเสมือนเกมบิดความคิด เพราะแค่พลิกแพลงนิดเดียวจากองศาเดิมที่สินค้าหรือบริการนั้นเป็นอยู่มันกลับสามารถสร้างโอกาสทางธุรกิจให้มากมายได้อย่างไม่น่าเชื่อ ตัวอย่างของการเพิ่มพลังในการทำธุรกิจอย่างมหาศาลมีให้เห็นในทุกวงการ ทั้งแบรนด์ระดับท้องถิ่นหรือแบรนด์อินเตอร์ หลายคนใช้กลยุทธ์เช่นนี้สร้างโลกธุรกิจใบใหม่ให้กับตัวเองจนผู้คนแทบจะจำเค้าลางของที่มาแบบเดิมๆไม่ได้ หรือจะลองดูตัวอย่างแบบไทยๆที่หลายคนยังคงฮือฮาไม่หาย ก็ต้องพูดถึงน้ำยาอุทัยแบรนด์เก๋ากึกที่คนรุ่น 40 อัพจำกันได้ดีถึงกลิ่นและรสชาติ เวลาที่มีคุณปู่และคุณยายเหยาะใส่ กระติกน้ำเย็นชื่นใจกันไปทั้งบ้าน แต่ด้วยอายุขัยกว่า 70 ปีของสินค้าจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชื่อของน้ำยาอุทัยจะกลายเป็นแค่ความทรงจำลางเรือนในสายตาของคนรุ่นหลัง เมื่อทั้งชื่อและยอดขายทำท่าจะสาบสูญไปตามกาลเวลาผู้ประกอบการเจ้าของสินค้าจึงต้องหันมาสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคจากการกินให้เอามาทา โดยยึดเอาจุดขายเดิมคือคุณสมบัติสีแดง จากฝางสมุนไพร1ใน 32 ชนิดยอดฮิตของคนโบราณ แถมยังเน้นกลยุทธ์การตลาดแบบหวือหวา โดยชูพรีเซนเตอร์วัยรุ่นต้นๆมาให้มาใช้น้ำยาอุทัยผสมกับผลิตภัณฑ์แต่งหน้ามากขึ้น ออกแคมเปญโฆษณาตอกย้ำเทรนด์จากต่างประเทศ ในแถบยุโรปที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ทำจากสมุนไพรมาแต่งหน้า ปัดแก้ม และทาริมฝีปากให้มีสีแดงเรื่อๆผ่านกิจกรรมแข่งขันการแต่งหน้าด้วยอุทัยทิพย์และร่วมกันตัดสินในคอนเซปต์อุทัยทิพย์แก้มใสอมชมพูแบบธรรมชาติทำให้คนนิยมในน้ำยาอุทัยเริ่มแพร่กระจายไปในกลุ่มนักเรียน นักศึกษามหาวิทยาลัยจวบจนขยายตัวไปจนถึงจุดพีคเมื่อกลุ่มสาวออฟฟิศและดารานักร้องหันมาใช้ตามกันเป็นแถวๆ จากรูปลักษณ์แสนเชยกลายเป็นบรรจุภัณฑ์โฉมใหม่สไตล์วัยรุ่น จากสินค้าพื้นๆที่มีแต่คนรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณยายซื้อหากลายเป็น accessory ติดกระเป๋าคนรุ่นใหม่ จากของราคาถูกๆ 50 บาท กลายเป็นสินค้าที่มีราคาเฉียดร้อย แน่นอนว่ายอดขายหลังปฏิรูปตำแหน่งของผลิตภัณฑ์พุ่งขึ้น แจ้งเกิดอีกครั้งได้อย่างสง่างามจนแฟ้มบุคคลต้องปรบมือให้ ทุกคนที่อยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองรักและทุ่มเท ย่อมต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ด้วยกันทั้งสิ้น แต่ความคิดสร้างสรรค์นั้นต่างจากความคิดฟุ้งซ่านหรือเพ้อเจ้อ ฝันเฟื่องไปวันๆตรงที่มันสามารถนำมาปฏิบัติจริงได้ คนคิดต้องมีความเอาจริงเอาจัง อุตสาหะ แปลงความคิดมาเป็นวิธีการ และต่อยอดการปฏิบัตินั้นจนสำเร็จลงได้ ความฝันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวกับความสามารถ ผู้ที่แสวงหาความสำเร็จต้องหมั่นฝึกปรือความคิดและจินตนาการของตนเอง ให้ออกมาเป็นรูปธรรม เพราะจินตนาการคือจุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์ ที่นำพาไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ในโลกยุคใหม่ที่เคลื่อนตัวจากเศรษฐกิจเกษตรกรผ่านความมั่งคั่งของยุคเศรษฐกิจแบบอุตสาหกรรม มาสู่ยุคเศรษฐกิจแห่งปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ Logic will get you from A to B. Imagination will take you everywhere. เหตุผลอาจพาคุณจากจุด A ไปถึงจุด B ได้ แต่จินตนาการจะพาคุณไปทุกหนทุกแห่ง นั่นก็เป็นลักษณะของการคิดสร้างสรรค์แบบ แนวคิดใหม่ๆของคนรุ่นใหม่นะคะ ต้องมีความคิดต่างสร้างใหม่ได้นะคะ ไม่ใช่คิดย้ำเดิมๆอยู่กับเดิมอยู่กับที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ความคิดต่างสามารถสร้างใหม่ได้เสมอนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ลองดูนะคะว่าตัวเองมีความคิดต่างในเรื่องใดบ้าง อาจจะนำพาชีวิตของตนเองไปสู่เป้าหมาย ที่รุ่งเรืองและรุ่งโรจน์ในอนาคตข้างหน้าเป็นเศรษฐีระดับร้อยล้านก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความร่ำรวยตลอดไปทุกวันทุกเวลาและวินาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ